เดือนใหญ่วันที่สิบมินาคมพศสองพันห้าร้อยหกสเนาะเดอไปหาเลอเอ่อมัแพกโลมันแพะขี้เนาะมันแพะลัวแพะลว่ยตาบลนเวียงแหงอำเภอเวียงแหงเวกิเมเนาะเดอเมกอพนุพีเดอเมกะน้ำมิโมเนาะแกแหตกอบเล่เปลยานะเดอพูกันาเราบลเปล่าเลเอ่อมัแพโลี่ินะ สต่แต่แลกตุ้มแต่ก็เลรเต่บาบาไม่เสียหนอแต่แล้วก็มลกระเน้อมลกรก่วปื้อเลื้อเลืออโต้ออโตอ่ะอ่ะหมดเลยุเลยข้าวละเวกว่าปุเลหมก็เลียเลยนะอหมดยาพมือจะไม่แล้ละเด็กคลองน่ะเขาเย่นี่ยเอาไม่จะเออมลกรเลยนะหัวไป มลกเลยมกดีแลน้าหูมลกอมณ์มเออเจ้มลกนมอยากอนปูโคนแวโคนปูโคอาจแม่แวมอเากอก็ูโคคลอเนื้อโคเลยคุ้มเนื้อโคเลยอันแม่ข้ใไหนนหูนแต่ตอสินปูเาคลอโคเลยคลอไปละคลอพายรู้เนาะพายู้ป้าอามูเกเนาะอามูกมอจะ มือนะื้อมาผือแล้วก็ชิะปื้อแล้วผือเด้อเด็กกว่าผือโตเด้อเด็กกว่าผือโตโดนบรออาเจียวแล้วผีเด้อยังไง้กว่าผีโตโตแขะเราเก็บแควเรามีอ่อหมโม่บ่าอัคคอดอป้าว่าจีรออันนี้รอแล้วอัมโม่ป้าแรกเราเลยแรกเราเลยก็เก็บเพลย์ไปมันเหล้เกิน่ย เพลยอเลวชัวชัวป้ากุยกุยว่าป้ายอยอโมกุยนอหืมป้าขอล้มขยอนอันนี้ก็ตะดูเดอันนี้อยากลออันนี้เราไล่เพลยละเพลย์เลกนี่เลอะเกะกุยติยอนอเพลย์เวลเลอนี่เรามันเด็กว่าจ๊จีจีโตก็ก็น่าก็ปพัทอปัตก็ป้าพัดทอเอเขื่อวัสีขอ khơi sôi vào hà lò và cứ vẽ khô thon như thế chứ, cứ vẽ khô lon như thế chứ, bắt thè đó, ăn xí bắt thè đó, thè bị, à vậy nên nhà phố này bẹ thọt thọt à vậy nhà bà về đã về về cô mì, cố mà có mà là thấy là co là nhà bà bò, là cô mì bò,

đuôi đuôi sò lông nó khỏe vậy là khỏe là cứ là phứ phứ tuột thôi này để khơi là phứ số mất số tuột thôi là được sáng thì bị sao chứ nếu vì lạc lo vả súi qua vả bưởi tươi lo súi qua vả nó nó lo nó có đưa

기것수기로가라기킨니나노니만바노기스수기로뭐아치바수기로목이못작데게술어바께바짜데게술어니께올로푸라고다카로푸라고쾌라미온다과피데토모알과푸르도토모그쾌라미가버더모바치르코바바코르포늑럭럭레블레블로늑럭럭럭레블로츠레틸어드지고늑히티럭히스

Jutek jutek jete, jete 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 jete